แจกสูตรหอยทอดทะเลรวมที่วัตถุดิบมีแค่ไม่กี่อย่างก็ได้ทานหอยทอดแบบแป้งบางกรอบรสชาติลงตัวอร่อยได้
อร่อย
feel เหมือนไปทานที่ร้านเลยค่ะ สูตรนี้จะบอกว่าใครทำก็อร่อยส่วนของแป้งทอดก็ทำไม่ยากเลยค่ะ
ใน
มีแป้งทอดกรอบแป้งมันพริกไทยผงปรุงรสและน้ำเย็นจัด ในส่วนของเครื่องทอดอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบได้เลยนะคะ แต่ว่าแต้วทำกินเองที่บ้านก็จะมีทะเลเยอะหน่อยถั่วงอกเราก็จับตัดหัวตัดหางล้างให้สะอาด
ถั่ว
จากนั้นเราก็จะนำไปผัดค่ะทำกินเองก็จะเลือกใช้แต่วัตถุดิบที่ดี
ค่ะ
น้ำมันก็เช่นกันค่ะ วันนี้แต้วเลือกใช้น้ำมันพืชลีลาคุณค่าดีๆจากสวน ร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีรสชาติโดยเชฟระดับสากล
การัน
แถมคุณค่าทางโภชนาการก็สูงอีกด้วย ผัดถั่วงอกก็จะปรุงรสแค่ซีอิ๊วแล้วก็พริกไทยเล็กน้อยเพื่อให้มีรสชาติเท่านั้นเองค่ะ
ด้วย
จากนั้นก็พักไว้ ในส่วนของแป้งที่เราผสมไว้เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกนำมาผสมกับซีฟู้ดตอนนี้ใครเน้นกุ้งเน้นหอยก็แล้วแต่คนชอบได้เลยนะคะส่วนที่เหลือที่แบ่งไว้แต้วจะนำไปทอดเป็นฐานแป้งกรอบๆน้ำมันพืชที่แต้วใช้ทอดแป้งก็เหมือนเดิมเลยค่ะ
ขั้น แป้ง น้ำ
น้ำมันพืชลีลาใช้ได้ทั้งทอดผัดอบครบจบในขวดเดียวใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะแล้วก็มาทำทะเลทอดกันค่ะ
ขั้นตอนนี้ แล้ว
ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางนะคะแป้งที่เราเตรียมไว้ลงบนกระทะตะล่อมให้เข้ากัน
เท
ขอบเริ่มเหลืองก็เติมไข่ให้ไข่และของทะเลของเราสุกได้ที่เท่านี้ก็เป็นอันเสิร์ฟค่ะสำหรับหอยทอดทะเลรวมจิ้มก็ทำง่ายมาก
รอ น้ำจิ้ม
มีแค่น้ำจิ้มไก่และซอสพริกยี่ห้อที่เราชอบอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยสูตรนี้แป้งบางกรอบทานกับกุ้งและหอยตัวใหญ่ๆ
สูตร
อร่อยฟินมากสำหรับใครที่อยากลองสูตรนี้แนะนำให้ใช้น้ำมันพืชลีลานะคะ
สำหรับ
แป้งทอดออกมากรอบไม่อมน้ำมัน
หาซื้อน้ำมันพืชลีลาได้ที่โลตัส โลตัสโกเฟส 7-ELEVEN Tops ซีเจ มอร์ กูร์เมต์ มาร์เก็ต ร้านค้าชั้นนำและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศ